พระองค์เป็นคำตอบเดียว ในชีวิตของเรา พระองค์ไม่เคย ละทิ้งเรา และแม้เวลาที่เราเองนั้น ทำผิดพลาดไปพระองค์ก็ฉุดเราขึ้น ประคองเรา พระองค์เล้าโลมใจเราหนุนใจเรา ด้วยถ้อยคำ อันอ่อนหวาน เมื่อเราอ่อนกำลัง พระองค์ประทานกำลังให้แก่เรา เมื่อเรารู้สึกโดดเดี่ยว เหมือนถูกละทิ้ง จากคนรอบข้าง เรายังคงสัมผัสว่า พระองค์ยังอยู่กับเรา ไม่เคยจากเราไป พระองค์ไม่เคยโกหกเรา ไม่เคยหลอกให้เรามีความหวัง หากพระองค์เป็นมิตรสหาย พระองค์ก็เป็นสหายที่ ดีที่สุด พระองค์ไม่นำความลับของเรา ไปแพร่พรายพระองค์ไม่ทำร้ายเรา และพระองค์ไม่เสแสร้ง ความรักของพระองค์นั้น เป็นจริง พระองค์ให้โอกาสเรา ได้ตั้งต้นใหม่ ได้เริ่มต้นใหม่ แม้เราเคยทำผิดพลาดไปแต่เราสามารถกลับมาเริ่มต้นและตั้งต้นใหม่ได้ โดยพระคุณ ที่ทรงประทานให้แก่เรา หากเราต้องการเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด หากเราต้องการเป็นคนที่ถ่อมใจ พระองค์เป็นต้นแบบ แห่งความดีเลิศทุกอย่าง หากเราต้องการเรียนรู้ที่จะรัก เราก็เรียนรู้ จากความรักที่พระองค์มีต่อเรา หากเราต้องการ ยิ่งใหญ่ และเป็นคนที่มีเกียรติ เราก็เรียนรู้จากพระเจ้าของเรา ผู้ทรงยิ่งใหญ่ ทรงมีเกียรติ ว่าพระองค์ เป็นเช่นใด ขอให้เป้าหมายในชีวิตของเรา คือการเป็นเหมือนพระองค์มากขึ้นทุกวัน พระองค์เป็นต้นแบบพระองค์เป็นเป้าหมาย ที่ทำให้เราอุตสาหะ ภาคเพียรว่าเราอยากเป็นเหมือนพระองค์ ข้าพระองค์พอใจในทุกสิ่ง ที่ข้าพระองค์ได้รับจากพระเจ้า แต่มีสิ่งหนึ่ง ที่ข้าพระองค์ยังอยาก มีมากขึ้น คือข้าพระองค์ปรารถนา ที่จะมีพระวิญญาณของพระองค์ในชีวิตมากขึ้น ข้าพระองค์ปรารถนา อยากเป็นเหมือนพระองค์มากขึ้น ข้าพระองค์ปรารถนา อยากถ่อมใจมากขึ้นอยากมีหัวใจที่ถูกต้องมากขึ้น ข้าพระองค์ปรารถนา จะเป็นเหมือนพระคริสต์มากขึ้น ข้าพระองค์ปรารถนา ถวายสิ่งที่ดีที่สุดต่อพระองค์ นั่นคือชีวิตของข้าพระองค์ ที่จะเป็นเครื่องบูชา ที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์ เพื่อถวายแด่พระเจ้า ข้าพระองค์อยากมี พระลักษณะของพระองค์ในชีวิตมากขึ้น มีพระวิญญาณมากขึ้น มีความรักมากขึ้น ข้าพระองค์ปรารถนาสิ่งเหล่านี้ หัวใจของเราจะถ่อมลงต่อพระองค์ เราจะยอมรับรู้พระองค์ในทุกๆทาง เราจะยอมรับ การสอนจากพระองค์การสร้างจากพระองค์ ขอพระองค์แตะเรา ขอทรงสัมผัสเรา ขอทรงให้วิญญาณของเรา จะเติบโตขึ้น เข้มแข็งขึ้น อย่าให้เนื้อหนังของเรา เป็นใหญ่กว่าพระวิญญาณ อย่าให้เราคิด เหมือนอย่างที่มนุษย์สามัญคิดกันแต่ให้เราคิดอย่างพระเจ้า ขอทรงแตะต้องหัวใจของเรา ขอให้เรารักพระองค์ มากขึ้นทุกๆวัน จนเราอยากที่จะเอาใจพระองค์ และไม่ทำให้พระองค์เสียพระทัย เราจะแคร์พระองค์ มากที่สุดในหัวใจของเรา อย่าให้เราพูดออกมาจากเนื้อหนัง แต่ขอให้เราพูดมาจากพระวิญญาณ แท้จริงในโลกนี้ มีสองอาณาจักร คืออาณาจักรของโลก ที่ผีมาร เป็นเจ้าของ และครอบครองอยู่ และอาณาจักรของพระเจ้า ข้าพระองค์ปรารถนาจะเป็นคน แห่งอาณาจักรของพระองค์ ข้าพระองค์ไม่ขอเป็นคนในอาณาจักรของโลกนี้ ที่ทำร้ายกัน ฆ่ากัน ปล้นกัน และดำเนินชีวิตตามนิสัย แห่งบาป ขอพระองค์ประทานน้ำธำรงชีวิตให้แก่เรา ทุกวิญญาณ จะได้ชีวิต ของพระเยซูคริสต์ มากขึ้นทุกๆวัน เพื่อเขาจะมีกำลัง และเขาจะเป็นเหมือนพระองค์ พระเยซู มากขึ้นทุกๆวัน เปลี่ยนเราด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะ เปลี่ยนเราด้วยเถิด อย่าให้เราตอบสนองตามเนื้อหนังของเราตามนิสัยบาป อย่าให้เราดำเนินชีวิตด้วยเนื้อหนังของเราอีกเลย เราขอพึ่งพาในพระองค์ เรายอมต่อพระองค์ เราเชื่อวางใจในพระองค์ แล้วเราขอประกาศว่า พระเยซู ทรงเป็นพระเจ้าของเรา ขอพระคุณและสรรเสริญพระองค์ ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน